สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบขนย้ายวัสดุสิ่งของที่ประกาศยึดอายัด วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกานายวิเชียร ท้องด้วงอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีมอบหมายให้นางเยาวเรศ เหล่าชินภัทรหัวหน้ากลุ่มนโยบายและแผนงานปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนายณชรพงศ์บุญทาวิศวกรชำนาญการนายปรัชญาวารสิทธิ์วิศวกรปฏิบัติการพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บก.ปทส กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ตรวจสอบโรงงานตั้งอยู่บนโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดเจ็ดศูนย์หกสี่ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีหลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบขนสิ่งของหรือวัตถุอื่นๆออกจากโรงงานดังกล่าวที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้ประกาศยึดอายัดสิ่งของเครื่องจักรและสิ่งอื่นๆไว้เพื่อตรวจสอบพบว่ามีการขนย้ายวัสดุสิ่งของใส่รถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนผอนอหกศูนย์สี่สุราษฎร์ธานี รถยนต์กระบะพร้อมตู้ทึบบรรทุกสินค้าหมายเลขทะเบียนบหหกแปดหกเจ็ดรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบวแปดหกแปดฉะเชิงเทราได้บรรทุกเศษชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มอเตอร์ชิ้นส่วนใบพัดระบายอากาศชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องทำความเย็นเศษโลหะเช่นเศษชิ้นส่วนอลูมิเนียม ลักษณะดังกล่าวจึงเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ สาม พระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมาตรา ห้าสิบสี่ วงเล็บ สาม พระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้กระทำการที่ฝ่าฝืนกฎหมายและแจ้งดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดส่งให้พนักงานสอบสวนได้สืบสวนและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อไป